ขยับไปตรงพ้นพ่อ
วิ่งตรงพุ้น
ให้พ่อขยับไปทางพุ้น
พ่อมาหันหน้ามามา
ไปไหน
หันไปวิ่งตรงพุ้นนะพ่ออยากถึงแล้ว
หันไปทางพุ้นอีกแล้วเหรอ พ่อจะได้นอนกี่โมงเนี่ย
ไม่
ไม่ให้พ่อนอนเหรอ
คุณน่ะมีการใส่ดาก
พ่อจ๋าพ่อหนึ่งสองสามอ่ะ
ไหน
หนึ่งสองสามอยาก
อ่านับเลย ลูกต้องเป็นคนนับแล้ว
ไม่
ให้พ่อนับเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบ
พ่อจ๋า